อ้ายอ้าย
คันเบ็ดใหม่ก็ได้พานานามาออกหมายเนาะครับเนาะ ก็ อากาศบ่ค่อยดีครับผมมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับ อากาศครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ได้ถ่ายทำ ตั้งแต่ต้นนะครับจะถ่ายทำตอนกลับบ้าน จะกลับแล้วนะครับผมเวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยง ให้ดูสภาพหมายก่อนนะครับผม ดูสภาพหมายนะครับ เป็นหมายที่เปิดใหม่นะครับนานา ทาง ทางลงมาจะชันมากนะครับเป็นตะลิ่งชันแห้งนะครับเนาะ ครับเป็นไม้แคบๆร่องเพชรได้หาหลังครับผม ครับ เป็นเนินเป็นเนินสไลด์ลงมาครับผม ครับ แล้วก็มุมตั้งกล้องก็ไม่ได้นะครับผม หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ย้อนแสง ครับกลัวภาพไม่สวยนะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำตอนงัดปลาให้ดูขออภัยหลายๆเด้อ ก็ หมายนี้ผมใช้เวลา เปิดหมายใหม่ ทำการถากถาง ต้นไม้ เขาเรียกต้นอะไรครับใบ ใบมันเหมือน อ่าชะอม ใบใบมันคือผักขาแห้งด้วยครับผมพี่น้องแต่หนามหลายหลาย มันอยู่เลาะหิมซี่ครับผม อยู่ตะฝั่ง ผมก็ได้ทำการฟันทีละต้นละต้นละต้นนะครับผม มามาจะพาน้านามาดูหนามมันนะครับ หนามเขาจะแหลมมากนะครับ หนามแหลมมากนะครับผมนี่คือหนาม ที่ขึ้นตะปุ่มตะป่ำอยู่ตามต้นนะครับ คือต้นผักขานี่ครับนานา ครับ ยอดเพิ่นจะออกเป็นขนๆเนาะครับนะ นาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าภาษากลางเขาเรียกต้นอะไร แต่ผมจะเรียกว่า ชะอมน้ำนะครับผม ไม่รู้ว่ายอดมันกินได้ไหม ถ้ามันมีแต่หนามนะครับนั่น หนามแหลมมากก็ปักผมเข้าไปก็ หลายแผลอยู่เหมือนกัน ครับผมได้ทำการบุกเบิกเปิดไม้ใหม่นะครับ กลัวน้าๆจะเบื่อ วิดีโอนี้ขอเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมตอนจะเก็บเบ็ดกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว ก็เย็นนี้ก็จะได้ทำงานนะครับผม เริ่มงานก็ห้าโมง ออกจาก ออกจากตัวบ้านก็ห้าโมงครึ่งนะครับไปถึงที่ทำงานก็หกโมง หกโมงครึ่งใช้เวลาเดินทางสามสิบนาทีถึงที่ทำงาน จากวันที่หนึ่งไปนี้ผมเริ่มเข้ากะกลางคืนแล้วนะครับผมก็ได้มีเวลา มาเล่นเบ็ด อยู่สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงประมาณนี้นะครับผม จะได้เล่นอยู่สิบห้าวันนะครับผม ก็รอชม ผลงานเป็นกำลังใจให้คันเบ็ดใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ ให้ช่องตกปลา บ้านนอกบ้านนอกนี่ ได้มี กระจิตกระใจเนาะครับเนาะ เฮ็ดวิดีโอ การตกปลา กีฬาตกปลาที่ชื่นชอบเนาะครับให้พี่น้องได้ชมกัน ครับก็อยากให้เยาวชน รุ่นใหม่ๆหันมาตกปลากันเนาะครับเนาะเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับผม มาเบิ่งปลากันเนาะครับเนาะ ผลงานครับผม ผลงานวันนี้ได้กี่แต้มมานับกันครับนะนะ เป็นตลิ่งชันมากนะครับ เป็นลำชีน้ำลด น้ำลดลงไปครึ่งศอกนะครับผม ก็ตัวสวยๆอยู่นะครับ ได้ห้า ได้หกแต้มนะครับผม หกแต้ม ไซส์กำลังทอดครับ ได้หกแต้มนะครับผมย้อนแสงเนาะ เดี๋ยวนะครับหามุมกล้องก่อนขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับวันนี้รีบ ได้หกแต้ม สวยๆเลยครับผม ก็มี มีตะเพียนครับ ตะเพียนหนึ่งตัว ครับตะเพียนแล้วก็ ปากกาครับหนึ่งตัว แล้วก็ แล้วก็กาเออปากกาสองตัวแล้วนะครับเป็นสาม ปากกาสองตะเพียนหนึ่งเป็นสามแล้วนะครับ แล้วก็ปลา ปลาตะโกกอีกสองแต้มนะครับ ตะโกกสอง ตะโกกสองแต้ม แล้วอีกตัวหนึ่งเป็น ปลาขยงนะครับขยง รวมเป็นหกแต้มนะครับผม ไทยสวยๆนะครับผม ครับ กลับไปก็จะเอาไปทำกับข้าวนะครับผม ทำกับข้าว กินเที่ยงนี้แหละครับผม ครับมากินด้วยกันนะครับนั่นนะ เมนูน่าจะเป็นทอดนะครับผมทอดกินกับส้มตำ ครับ ก็ก่อนจะกลับก็ชมบรรยากาศหมายลำซีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมจะพาน้านาไป เปิดหมายใหม่ซึ่งผมไปสำรวจดูนะครับผมเป็นหาดทราย หาดทรายเหมือนพัทยาเลยนะครับผม แต่ยังไม่ได้ลงแค่ไปสำรวจหมายนะครับแต่ไม่ได้บันทึกวิดีโอให้นานาได้ดูกัน ถ้ามีโอกาสจะพาไปนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เลยนะครับผมผมเพิ่งค้นพบ อยู่อำเภอเขื่องในนะครับผม เป็นหาดทรายกว้างมากนะครับ เท่าสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับผมว่าน้ำลด เห็นแต่เป็นหาด หน้า ปักเต็นท์ตกปลาแล้วก็ปิ้งปลากินกลางคืนนะครับผมเหมาะมาก ครับผมก็ ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ